สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้มีหนังสือมาแนะนำนะครับ เป็นหนังสือ เทรดนะครับ แปลอังกฤษเป็นไทยนะครับ ที่ถือว่า เป็นหนังสือที่ได้รับ การยกย่องนะครับว่า ดีที่สุดเล่มหนึ่งนะครับ ในวงการเทรดนะครับ ชื่อว่า Trade Your Way to Financial Freedom นะฮะ แปลไทยชื่อว่าความลับระบบเทรดนะครับ ผมได้รับการอนุเคราะห์จากผู้แปลนะครับ คุณลภัสรดาเพ็ญสุขนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ส่งหนังสือมาให้นะครับ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ลายเซ็นสวยมากครับ ขอบคุณมากนะฮะ คุณลภัสรดานี่ก็เป็นแอดมินนะฮะ แอดมินของเพจวัคซีนหุ้นนะครับ คนตามเยอะนะเนี่ย คนไลค์อยู่ที่ 37,809 นะครับ แล้วก็ Follow ถึง 40,000 นะครับ ก็ถือว่า มีความ popular อยู่นะฮะ ก็จะเป็นนะฮะ มีก็ทำเยอะนะครับ คอนเทนต์เยอะมากเลยนะครับ แต่คิดว่า แฟนคลับเซลล์ส่วนใหญ่ก็ตามนะ <laughs> น่าจะตามกันหมดเลยนะครับ เล่มนี้นะฮะมีขายนะครับ ออนไลน์นะตอนนี้ออนไลน์ร้านหนังสือผมไปดูแล้วไม่มีนะเพราะเขาบอกว่าสินค้าหมดครับ ขนาดออนไลน์ยังสินค้าหมดนะครับแสดงว่า ขายดี มากๆนะฮะขายดีมากๆคิดว่านะคือก็บอกว่า ถ้าจำไม่ผิดตามก็ตามอยู่นะเขาบอกว่า เล่มนี้เขาจัดส่ง วันที่20 ธันวาครับ แสดงว่า ยอดจองน่าจะล้นหลามมากจนกระทั่ง หมดสต็อกครับผมเชื่ออย่างนั้นนะแสดงว่าเล่มนี้ น่าจะได้รับ ความนิยมแล้วก็มีการแนะนำกันอย่าง มากมายนะฮะ Trade Your Way to Financial Freedom เนี่ยผมเคยทำคลิป สรุปนะฮะจากต้นฉบับอังกฤษนะครับก็เป็นอะไรที่งูปลาปลานะแล้วก็มีการเอาบางประเด็น มาขยายความครับ ก็ถือว่ายัง ไม่ได้ แบบ ครอบคลุมนะครับเท่าที่ควรเพราะว่าเนื้อหาหนามากครับเนี่ย300เดี๋ยวนะไม่ใช่300สิ600ก็น่านะ624หน้าครับ624หน้าหนาปึกเลยฮะเนี่ยหนาปึกเลย หนามากครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ ราคาปก666นะครับแต่ว่า เขาลดราคาให้ 15% เหลือ566นะครับก็ถือว่า ลดเยอะครับเมื่อเทียบกับ จำนวนหน้านะฮะ คุ้มค่าครับ ผมการันตีว่าคุ้มค่ากับการซื้อมาอ่านอย่างแท้จริงครับ ใครก็ตามผมว่ามันเหมาะ สำหรับ นักเทรดทุกระดับนะฮะ คือมือใหม่ก็เหมาะดีครับเพราะว่า เล่มนี้เขาไม่ได้ขายฝันนะฮะแต่เขาเอาความจริงมาพูดครับว่าการเทรดจริงมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะเปิดสารบัญให้ดูแล้วกันว่ามันเขาพูดอะไรบ้างนะฮะ มือใหม่จะรู้ว่าความจริงการเทรดเป็นยังไง คุณจะเอาตัวรอดได้อย่างไรกับการเทรดด้วยวิธีคิดที่ กลัดกระดุมเม็ดแรกถูกครับ สำคัญนะครับเรื่องนี้สำคัญมาก ผมเองอะเทรดมา7ปีนะฮะเชื่อไหมว่า ผมเสียเวลากับการ กลัดกระดุมเนี่ยเพราะว่าผมเริ่มต้นกลัดกระดุมผิดเม็ดครับ เสียเวลาไป 6-7 ปีซ้ำไป6ปีหรือ7ปีซ้ำไปนะ เสียเวลากับการ นับหนึ่งผิดนะครับ ดังนั้นเล่มเนี้ย ถ้าคุณอยากนับหนึ่งใหม่ให้ถูกนะครับ ควรอ่านฮะควรอ่านมือใหม่ โอเคละ อาจจะอ่านไม่เข้าใจนะเพราะว่าหลายเรื่องมันก็เป็นอะไรที่มันมี เรียกว่าสับแสง ในแบบที่เรา ยังไม่เข้าใจนะฮะเรายังงงๆอยู่ แต่ แนะนำให้คุณอ่านในแบบที่เรียกว่า อ่านเอา บริบทก่อนละกันใจความ โดยรวมเขาพูดถึงอะไรก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยไปเจาะเอาในประเด็นในเรื่องที่คุณคิดว่า คุณเอาไปใช้มันจะดีกว่าครับแต่ว่าโดยเบื้องต้นนะ ไอเดียโดยรวมเนี่ยคุณอ่านแล้วผมมั่นใจว่า คุณจะ โฟกัสในการเริ่มต้นที่ถูกนะฮะเดี๋ยวมาดู สารบัญแล้วกันนะผมจะทำให้คุณได้ ผมจะลอง list ไล่เรียงให้คุณได้ดูแล้วกัน นะฮะ มีอยู่4ส่วนนะฮะที่เขาแยกมานะฮะ ส่วนแรกนี่ ผมจะเรียกว่าเป็นส่วนของ mindset ฮะกระดุมเม็ดแรกที่คุณต้องกลัดก่อนเลยคือว่าบอกว่า องค์ประกอบสำคัญที่สุดของความสำเร็จคือคุณ นะครับชื่อครับ Trade Your Way to Financial Freedom ครับ Your Way ฮะนะครับ คือถ้าคุณอยากจะ มี อิสรภาพทางการเงินนั้น คุณต้องเทรดด้วยระบบที่ มัน ทำเพื่อตัวคุณฮะนี่ฮะในสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะฮะ มี 3 บทคือตำนานแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์ อคติ ที่มีผลต่อการตัดสินใจ ทำไมการที่จะประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นได้ถึงเป็นเรื่องที่ยากเย็นสำหรับคนส่วนมากนี่เป็นความจริงนะครับ มือใหม่ ต้องฟังนะฮะ <laughs> คำนี้นะ แล้วก็บทที่ 3 ตั้งเป้าหมายของคุณนะฮะ ส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของ ระบบเทรดนะฮะวางแนวคิดระบบของคุณครับ มีตั้งแต่ประเด็นขั้นตอนในการพัฒนาระบบ เลือกใช้หลักการที่มีประสิทธิภาพ กลยุทธ์การเทรดที่สอดคล้องกับภาพใหญ่ กุญแจ 6 ดอกที่จะนำไปสู่ระบบเทรดชั้นยอดนะฮะ ส่วนที่ 3 เป็นเรื่องราวของ ทำความเข้าใจส่วนประกอบสำคัญในระบบของคุณครับ บทที่ 8 Set up ครับ หน้าเทรด ใช้หน้าเทรดที่จะทำให้ระบบคุณก้าวกระโดดนะฮะ บทที่ 9 การเข้าซื้อหรือการจับจังหวะตลาด บทที่ 10 รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยวิธีการปกป้องเงินทุนคุณ บทที่ 11 การขายทำกำไรนะครับ ส่วนที่ 4 รวมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน ก็คือว่ามีเรื่องราวของการ มีเงินให้สำหรับทุกคน ประเมินระบบของคุณ บทที่ 14 สำคัญครับ position sizing ครับ ขนาดการเทรด กุญแจที่จะทำให้คุณบรรลุถึงเป้าหมายในการเทรด และก็บทสรุปนะฮะ ผมก็ลองพลิกอ่านดูนะฮะ ก็โฟกัสในบทที่ในส่วนที่ผม สนใจนะครับ ผมก็ไปส่วนที่ 3 เลยฮะ เขาพูดถึงหน้าเทรด Set up เขาก็ยก ตัวอย่างระบบเทรดที่ ทำเงินได้ แน่นอนครับ การันตีก็คือ CANSLIM กับ VI ครับ Warren Buffett ครับเนี่ย แล้วก็จะมีส่วนของอะไรนะ Trend Following ก็มี Trend Following ก็มีนะฮะ แต่ผมก็ ให้ความสนใจกับ CANSLIM กับของปู่บัฟเฟต ซึ่งผมว่านะสอง ระบบนี้ก็ นักเทรดส่วนใหญ่ในตลาดน่าจะเข้าใจนะ ใครที่แบบ มาแบบสายจริงจังนะ สายความรู้น่าจะ ศึกษา2เรื่องนี้2คนนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ผมมองว่าเป็นมุมมองที่ ผู้เขียนนะเขามอง กระบวนการเทรดระบบเทรดของปู่โอนิลกับของปู่บัฟเฟตเนี่ยในมุมของ นักเทรดเป็นระบบเป็นยังไงครับ อันนี้ก็ถือว่า ได้มุมมองที่น่าสนใจอยู่นะฮะ ก็ลองไปอ่านดูนะฮะ เรื่องของ setup ก็เขายกมาหลากหลายนะ setup คือว่าเพื่อว่าสัญญาณซื้อต่างๆนะครับ มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น indicator นี่เขาก็เน้นเรื่องราวของอะไรนะ Bollinger Band อะไรประมาณนี้นะฮะ เรื่องราวของ ATR Channel ต่างๆนะ ออกไปทาง Trend Following ซะส่วนใหญ่นะฮะ เท่าที่ดูมันผ่านนะ แล้วก็ ผมยังดูไม่จบนะผมก็เพิ่งอ่านในเพียงแค่ เรื่องราวของ Setup นะครับโมเดลการเทรดนะฮะของปู่โอนิล ของปู่บัฟเฟตนะฮะแค่นี้ฮะก็ถือว่า น่าสนใจนะครับน่าจะมีพวกการใช้ indicator คือเขาไม่ได้พูดแบบเจาะจงนะ แต่ว่า เหมือนพยายามแบบ ยังไงดี มันคล้ายกับ วิทยานิพนธ์เหมือนกันนะ คือ พูดแบบ เอาพูดถึง indicator นั้น indicator นี้จุดซื้อนั้นจุดซื้อนี่แบบยกมาแบบพอให้รู้ว่ามันเป็นยังไงมากกว่าที่เจาะจงนะเจาะจง ดังนั้นเนี่ย การอ่านของคุณก็คงเป็นการอ่านได้ความรู้ในแบบที่ คร่าวๆเบื้องต้นนะครับ การปฏิบัติจริงนั้นผมไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ผมต้องอ่านต่อแล้วลองไปปฏิบัติใช้ แต่ว่าเขาก็มีเคสการปฏิบัติใช้โดยการเอาตารางอะไรมานะ คงจะเป็นประมาณว่าเป็นการ ทำคอมพิวเตอร์โมเดลไว้หรือเปล่า หรือเป็นการบันทึกข้อมูลจริง ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า มันก็เป็นข้อมูลที่ดีนะสำหรับการ เรียนรู้ว่า ถ้าควรจะเทรดแบบมืออาชีพจริงๆ อยากปั้นพอร์ตให้เติบโตจริงควรจะทำยังไงนะฮะ ส่วนการจะไป work แต่ ต้องไป work เองอะ work เพิ่มเติม เพราะว่า เขาก็ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นสไตล์ไหนนะ ตั้งมีทั้งเป็นซื้อแบบ break out ซื้อแบบอะไรต่างๆนานาซื้อแบบ indicator นานานะ มันให้ผมนึกถึงนะซึ่งเขาก็ทำดีนะเขาจะมีเนี่ย ของ เว็บนี้เป็น investing.in.th นะครับ ท่านซื้อหนังสือจากนี้ได้นะ เขาก็มีเนี่ยแล้วก็มีการจัดหมวดหมู่นะ เพราะว่าเล่มเนี้ยพูดถึงพอดี ของปู่บัฟเฟตแล้วก็ของปู่โอนิลครับ ก็เป็นการจับเซตพอดีนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่แนะนำเนี่ย ผมสังเกตนะ จริงๆอ่ะแนะนำให้ N6 เพิ่มนะฮะ เล่มของพี่มาร์คไปด้วยครับ พี่มาร์คในเอ่ยไม่มีอะไรเนี่ยเล่มนี้ฮะ มีเนื้อหาคล้ายกันนะเนื้อหาคล้ายกัน โดยที่ พี่มาร์คเขาเจาะจงมากกว่าครับ จริงๆมีเนื้อหาคล้ายกันคือ มันมีธีมที่ว่าพูดถึง กระบวนการอะไรนะตั้งแต่การ set พูดถึง setup พูดถึง risk reward ratio นะพูดถึงเรื่องราวของ expectancy การจับจังหวะตลาดเหมือนกันเลยครับ timing market แต่ว่าลักษณะของการอธิบาย คือเล่มเนี้ย เล่มนี้จะออกแนวนักวิชาการ แต่เล่มเนี้ยออกแนว นักปฏิบัติจริงครับในผมสังเกตนะคร่าวๆที่ผมอ่านจะอ่านผ่านๆนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอ่านงานของพี่มาร์กนะเล่มนี้นะผมก็ scroll ไปต่อมานะ อ่านแล้วเอ๊ยยังไม่เข้าใจยังไงนะ เล่มนี้อ่านเพิ่มเติมนะครับ ท่านจะเห็นภาพบางอย่างที่พี่มาร์คเขาอาจจะ มีการเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจ เราจะเข้าใจจากนี้มากขึ้นเพราะนี่เป็นการแบบ อธิบายในแบบที่นักวิชาการอธิบายกับแบบวิทยานิพนธ์อ่ะมันก็ <laughs> มีตัวอย่างมีเคสที่มีการ backtest อะไรมากมายนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ดีครับ นอกจากนักเทรดมือใหม่นะนักเทรดที่เป็น ยัง ผู้อยู่รอดนะเป็น อยู่ในตลาดมาพอสมควรแล้วนะ อยู่รอดได้แล้วแต่ว่า ยังไม่สามารถทำเงินได้นะก็อ่านดีครับผมว่าถ้าคุณอยู่รอดคุณมีประสบการณ์มาพอสมควรแล้วคุณอ่านเล่มนี้ มันจะทำให้คุณเห็นอะไรบางอย่างที่คุณขาดไปอ่ะเป็นจิ๊กซอว์บางอย่างที่คุณสามารถเอาไปใช้ในการเทรดคุณให้ดีขึ้นได้นะนี่ผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ ก็ถือว่า เป็นหนังสือที่ควรค่าแก่การซื้อมาอ่านนะครับ ยิ่งโอ้เนี่ยถ้าใครสั่งจองและ ได้รับในช่วงนี้นะครับโหเป็นอะไรที่ ของขวัญเป็นหนังสือที่เหมาะสมกับการอ่านในช่วงปีใหม่มากวันหยุดยาวนะอ่านเพลินๆแล้วเก็บรายละเอียดที่น่าสนใจเอามา สู้ศึกเอามาทำเงินมาปั้นพอร์ตในปีต่อไปเนี่ยผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามมากนะครับ นี่เป็นไอเดียคร่าวๆนะข้อมูลคร่าวๆที่ผมพูดถึงเล่มนี้นะครับและผมจะพูด อีกหลายตอนนะผมตั้งใจพูดหลายตอนนะ เพราะมีหลายประเด็นที่น่าคุยเหลือเกินน่าเอามาแชร์เหลือเกินก็ ถือว่าเป็นการ ทำคลิปเพื่อที่จะอะไรครับผมได้คอนเทนต์ด้วยใช่ไหมแล้วผมก็จะช่วยเป็นการช่วยโปรโมทหนังสือด้วยละกันเพราะว่า มีหลายคนก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเล่มนี้มันพูดถึงอะไรแล้วก็ มันมีอะไรดีผมจะเอาข้อดีมันมาแชร์ให้ท่านได้ฟังกันนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับท่านผู้แปลนะครับและ N6 นะครับที่ มีหนังสือดีให้กับ นักเทรดบ้านเรา เปิดกระโหลกให้เราครับให้เราเห็นในสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วก็ให้เรามีความเป็นนักเทรดที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ